การครับ ครับ ผมจะมีเรื่องมีจะเล่าให้ตะวันฉายฟัง เสียงเสียงมณีพูดเรื่องตะวันฉายหมดเลย เออ พี่ได้ยินมาได้ยินมากับหูครับ อันว่ากันไม่ดี เออ เออ ว่ากันตอนชกกันอะไฟสองไฟสามอะไม่อยากทำตะวันฉาย พี่ได้ยินเลย และและและพูดไงเลยว่าตะวันฉายขี้แอก ว่ากันพี่พี่ได้ยินมา เออ และและพูดไงไหมถ้าเล่นเชิงกันจะเอากันหนักๆบอกและและชอบพูดว่าเรียกเรียกกันว่ากันขี้งกแต่กันดีกับพี่ เสียงเสียงมันนี่คือเป็นสันวะ ทำไมเป็นอย่างนั้นพี่ก็ไม่รู้อ่ะเออพูดให้กันเยอะมากเออ ว่ากันแบบว่าหน้าตาดีแต่แบบไม่มีผู้หญิงหรอก เอาก็ไม่เป็น พี่ได้ยินมากับหูพูดพูดกับไอ้ก้าวหน้า ทั้งก้าวหน้าทั้งรถเหล็กรถเหล็กด้วย พี่ได้ยิน ว่าว่ากันว่าเยอะมาก ว่ากันเนี่ยรอแต่ไม่มีผู้หญิง แล้วก็แบบว่ายังไงนะไม่ไม่ใช่แอคว่ากันแอคเออ แล้วว่ากันว่าว่ากันขี้งกด้วย เออ กันดีกับพี่จะตายกันพายเลี้ยงข้าวเนาะกันเนาะแสงมณีดี เฮ้ยแสงมณีบดีจังเม็นและว่ากันขึ้นมาเลย เออ ว่ากันอย่างโน้นอย่างนี้ ว่ากันแอคอาร์ตดูดิ เออ แต่งแต่งแต่งตัวดีนี่แต่ไม่มีผู้หญิง เออ ไม่มีสาวว่ากัน กันโมโหเลย แบบว่าถ้าเล่นเชิงจะเอากันหนักๆ พี่ได้ยินมาหมูเลย พี่มาฟ้องกันอีกว่าพี่รักกันนะ เออ แสงไม่ดีไม่ดีเลย กันอยู่กับพี่มานาน รู้เรื่อง เอาเอา เอาหนักเลย เอาหนักใช่ไหม ว่ากัน ว่ากันแอคอาร์ตไปหมด พี่ได้ยินมากับหู เออ ไม่มีอะไรเราพี่น้องกัน เย่ เย่ พงแสงมณีว่ามึงอะมวยโง่ไอ้หมายเลยกูได้ยินมากับหูแสงมณีบอกว่ามึงต่อยมวยโง่แล้วก็แบบว่าหน้าโง่เอากูกูได้ยินมากับตาเลยเอา
ผมขอท้าแสงมณีเล่นเชิงหน่อยดีกว่า
แสงมณีพูดยังไงเลยว่าหน้าตาอย่างแม่เกี่ยวกับไอ้มึงเคยเห็นไหมหวกหวกหวกขี่กันคากอ่ะหวกคางคกอ่ะไอ้เหี้ยมันลูกคางคกอ่ะมึงยังสามารถมีเมียน้อยอ่ะมึงคิดได้ไงแสงมณีพูดแบบนี้เลยอ่ะ เออดูแบบหน้าตาแบบหน้าตาอย่างกับ
แบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมต้องถามหน่อยล่ะ
แบบว่าทำไมแบบว่าทำเป็น เหี้ยพูดก็ไม่ชัดเออ แล้วว่ามึงโง่ชิบหายแสงมณีว่ามึงชิบหายเออเนี่ย มวยมวยอย่างนี้น่ะไม่น่าจะแบบต่อยได้ถึงสองหมื่นเลยนะ แสงมณีว่ามึงชิบหายอ่ะ ต่อยมวยก็โง่โง่เอาหน้าเขาฟันหน้าเขาตี แสงมณีพูดอย่างนี้เลยกูได้ยินมากับหูอ่ะ
ผมมึงอยากเล่นเชิงกับแสงมณีมากเลย
กูได้ยินมากับหูเลยจ้าว่ามึงชิบหายเลยว่ามึงต่อยมวยโง่แล้วก็แบบว่าหน้าตาแม่งอย่างกับคางคกสามารถอยากมีเมียน้อยเคยมีเมียน้อยว่ามึงไงกูได้ยินมากับหูกูเลยอ่ะแล้วพูดพูดให้มึงกับใครหรือว่าพูดให้มึงกับก้าวหน้าว่าเรื่องมึง
เมียน้อยกูมีหรอกกูไม่ใช่พวกแสงมณีพวกนี้
ไปกูพูดจริงนะแล้วแบบว่ามึงหน้าตาแม่งอย่างกับคางคกเดียวไอ้ยี่หายเนี่ย
ไอ้เหี้ยเกินไปแล้วไม่ใช่ละ
จริง ว่าว่าจริงไอ้พงไอ้เหี้ยพูดเรื่องมึงชิบหายแล้วก็ว่ามึงปากเหม็นอีก ว่ามึงจริงไอ้จ่าว่ามึงปากเหม็นอีกกูสาบานเลยกูกูพูดจริงเออ พงพงพง พงว่ามึงอะปากโคตรเหม็นเลยกูได้ แบบกูได้ยินแล้วกูยังโมโหแทนมึงเลยพง ว่ามึงปากเหม็นเหม็นแล้วก็หน้าตาอย่างกับคางคกว่ามึงอู้ว่ามึงชิบหายกูรักมึงนะกูเลยมาบอกมึงไอ้พงว่ามึงชิบหายเนี่ย แล้วหน้าตาแม่งอย่างแบบ เหมือนหนอนน่ะดูดิ
โอ้ยแม่